มาดูต่อหน้า113โส โสนี้ก็โยกพรหมโนขึ้นมา อนุพรามนั้น กัตวากระทำแล้วตังคาถังซึ่ง คาถานั้น ปะคุนังอันนี้ให้แปลเป็นวิกติกมะ คือให้เป็น อะไรธรรมชาติ แคล่วคล่อง นั้นธรรมชาติถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยคือธรรมชาติตัวนี้มี ต่อเต่ามีสรีมีหรือไม่มี มีเพราะเกี่ยวเพราะคาถาเป็นวิกติกมะของคาถานี้ กระทำแล้วซึ่งคาถานั้นให้เป็นธรรมชาติ คล่องแคล่วหรือเราจะแปลทับ ตัว วิกติกมะคือก็เหมือนวิกติกตาก็หนุนตัวนามที่มัน ไปต้องการเป็นวิกติกตาเนี่ยก็อาจจะเป็นแปลว่าให้เป็นคาถาแคล่วคล่องก็ได้ ถ้าเรานึกถึงอะไรไม่ได้เราทำแล้วซึ่งคาถานั้นให้เป็น คาถาแคล่วคล่องหรือให้เป็นธรรมชาติแคล่วคล่อง สังวัชระมัต เตนะ อันนี้ก็โยก อะไรขึ้นมา กาลีนะ โดย การสักว่าปีหนึ่งเลยนะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยปีหนึ่งเลย โดยการสักว่าปี อาโรจตวาบอกแล้ว ปะคุณะภวัง ซึ่งความที่แห่ง คาถาเป็นคาถาแคล่วคล่องหรือเป็นธรรมชาติแคล่วคล่อง ปุตตะแก่บุตร แล้วก็มีประโยคพุตเตตัวนี้วัจเนคันเมื่อคำอิติว่าตาตาข้าแต่พ่อจะนี่ถ้าอย่างนั้น ตุมเหนั่นไงมาตะวังอีกแล้ว ดูถักนี่ตุมเหว่า ท่านทั้งหลายอาทยะถือเอาแล้วปนาการังซึ่ง บรรณาการ กันจิเอวะ อะไรอะไรนั่นเทียวอาคัจฉะจงมา หากว่าข้าพเจ้าคันตวาไปแล้วปุริมะตะลังก่อนกว่า ทัสสามิจักยืนสนิเกใน สำนักถ้าแปลว่าในสำนักก็จะเป็นวิทยาธระถ้าแปลว่าในที่ใกล้จะเป็นสมีปาตาสมีปาธระจักยืนในสำนักปรัญญูของพระราชาอิติดังนี้ ใครพูดสมทัตเตนะอันสมทัตกุมารรุเต กล่าวแล้ว ก็ วัตวาหรือสัมปติชิตวาก็ได้ได้สองอย่าง วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตาตา แน่พ่อสาธุอันว่าดีละดังนี้เกตวาเตียวแล้วปนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการแล้วก็ อุตสาหปโต ผู้ถึงแล้วซึ่งความอุตสาหะ โสมทัตตะรัญโยสติเกติตะกาเล ในการแห่ง สมทัตในการแห่งสมทัตยืนอยู่แล้วใน สำนักของพระราชา คันตวาไปแล้วราชกุรังสู่ราชตระกูลแล้วก็ รัญญาตุถาจิเตนะกตะปฏิสัมโมทโน ผู้มีความบันเทิงพร้อมเฉพาะ อันพระราชาผู้มีพระทัยยินดีแล้วกระทำแล้วกตะตัวนี้คือเป็นศัพท์สมาส เป็นศัพท์สมาสที่อยู่ในปฏิสัมโมทโนมีรูปเป็นกรรมวจกตัวในวิตาก็คือรัญญาตัวนี้ แต่ว่ารัญญามีตัววิสนะอีกตัวหนึ่งด้วยก็เลยแปลเป็นลูกโซ่กันมาผู้มีความบันเทิงพร้อมเฉพาะอันพระราชาผู้มีพระทัยยินดีแล้วกระทำแล้ว ก็วัจนี ครั้นเมื่อพระดำรัสอิติว่า ตาตาแน่พ่อ ตุมเหอมตะทั้งหลายอาคตาอันนี้เป็นอาคตากับอัฏฐานะ อาคตาเป็นผู้มาแล้ว จิรสังวัตะซึ่งการนานหนอ อัฏฐะย่อมเป็น ตรงนี้ก็เป็นอีทัง กับอาสนัง อาสนังให้เป็น วิกฤตาอีทังฐานะอวทีนี้อาสนังเป็นที่นั่งหรือเป็นอาสนะอะไรแต่อีทังฐานะอวทีนี้อาสนังเป็นที่นั่งปกติ ย่อมเป็น แล้วก็ขึ้นประธานมาตุมเหมวัท่านทั้งหลายนิสีทิตวานั่งแล้ววะทัฏฐะ จงกล่าว อัตถวะความต้องการเยนะ วัตถุนา ด้วยวัตถุใด ด้วยวัตถุใด เอามีอยู่ใช้ตัวไหนดี อัตถิก็ได้อัตถิอัตถิไปได้ทั้งสองวจนะอัตถิมีอยู่ แล้วก็ตั้ง วัตถุ ซึ่งวัตถุนั้น ดังนี้ก็คือคำว่าซึ่งวัตถุมันเป็นของประโยคข้างหน้านี้ เนี่ยจงกล่าวซึ่งวัตถุนั้นถ้าเราแปลแบบว่าให้เป็นยากเป็นต่างคืออนุความต้องการด้วยวัตถุใดมีอยู่ อว่าท่านนั่งแล้วจงกล่าวซึ่ง วัตถุนั้น เขาแปลประโยคต่างไปก่อนแต่ว่าเขาเก็บตังวัตถุยังไม่แปลก็คืออนุความต้องการด้วยวัตถุใดมีอยู่ซึ่งวัตถุนั้นฉะนั้นเราจะแปลประโยคยากให้หมดก่อนแล้วก็กลับแปลประโยคต่างทั้งหมดเลยก็ได้ก็คือ อนุความต้องการด้วยวัตถุใดมีอยู่คำว่าทั้งหลายนิสิตวานั่งแล้ว วัฏจงกล่าวตังวัตถุซึ่งวัตถุนั้นอิติดังนี้ นี่ใครพูด รัญญาอันพระราชาวุเต ตรัสแล้ว อีมังคาถังอาหะกล่าวแล้วซึ่งคาถานี้ว่า มหาราชาข้าแต่มหาราช มยามว่าข้าพงทั้งหลายกสามะเสย่อมไถสิเขตังซึ่งนาเยหิโคเนหิด้วยโคทั้งหลายเหล่าใด โคนาว่าโคทั้งหลายเตเหล่านั้นทวีสองมีของข้าพระองค์ อาทิ มีอยู่ เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ เตสุ ทวีสุโคเนสุ ในโคทั้งหลายสองเหล่านั้นหนาเอโกโคหนึ่งอวโคเอโกโคโนอวโคตัวหนึ่งมะโตตายแล้วขัตติยะข้าแต่กษัตริย์ แต่ว่าพระองค์คันหะจงรับเอาทุยังโคนังซึ่งโคตัวที่สองอิติดังนี้คือมันตายแล้วไม่รู้จะเลี้ยงมันทำไมเอาไปอีกตัวนึงแล้วกัน ให้ไปอีกตัวนึงเลย เรามาดูสัมพันธ์โซนนี้ก่อน เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวทำไม่ได้ นะนอกเกงมันอยู่นอกเกงมันก็ออกได้ไม่ใช่เหรอเพื่อต้องการทดสอบนักเรียนว่าทำนอกเกงได้หรือเปล่ามันต้องคิดอย่างนี้บ้างมันต้องคิดอย่างนี้บ้าง บอกว่าไม่ควรจะออกเลยนะมันอย่าเพิ่งคิด อันนี้ก็โสวิสนะของพระมโน พระมโนนิกตาในไหนเกี่ยวกับภาคของพระมโนอยู่ไหน นี่อยู่ตรงนี้เลยประโยคใหญ่ มีอยู่แค่ประโยคเดียวเท่านั้นนิกตาในอาหะ อาหะอายบทจตุวาจก ก็สังวัชระมเตนะวิสนะของกาเลนะกาเลนะโดยตติยาวิสนะในกตวาตามวิสนะของคาถังคาถังอาวุตกรรมะในกตวาปะกุนังวิกติกรรมะในกตวากตวาปุพพกาลกิริยาในอาโรเจตวาปะกุณะภาวัง อาวุตกรรมะในอาโรเจตวาปุตตสะ ไม่ซีไอ้ภาวะสมันทะมันเป็นตัวที่หนุนเข้ามาแปลแต่มันไม่มีอยู่ในที่นี้คือซึ่งความแห่งคาถานั้นเป็นคาถาแคล่วคล่องใช่ไหมแห่งคาถามันหนุนมาตอนแปลตอนสะพานไม่มีไม่ต้องยกขึ้นมา จากนั้นปุตตะตรงนี้แปลว่าแก่ก็สัมปทานะในอาโรเจตวาอาโรเจตวาปุพพกาลกิริยาใน เลขนอกนะไม่ใช่เป็นเลขในในไหน ในวัตวาตรงนี้ที่เราใส่ภาพเพิ่มขึ้นมาหรือใช้ใส่สัมปติจิตวาก็ปุพพกาลกิริยาในสัมปติจิตวาแต่ใส่วัตวามาแล้วก็ปุพพกาลกิริยาในวัตวา มาเข้าเรื่องในตาตาอาราปนะเตนะหิสัพวิภัตติปฏิรูปกะ ตุมเหวิกตาในอาคัจฉถะอาคัจฉถะอายิบทจตุวาโจ เอวะสัพอวะธารณะเท่ากับกันจิกันจิวิเศษณของปนาการังปนาการังอวุตกรรมะในอาทยะอาทยะปุพพกาลกิริยาในอาคัจฉะ คือตรงนี้มันจะเป็นสมานะหรือเป็นปุพพะก็ได้ มันแล้วแต่เราจะแปลนะใครอยากจะเป็นอาทยะเป็นสมานะก็ได้ จะเป็นปุพพะก็ได้ไม่ถือว่าผิดมันแล้วแต่เราแปล ต่อมาอหังเยกตาในทัสสามิทัสสามิอายบทจตุวาโจปุริมะตรัง ไปแล้วก่อนกว่า ก่อนกว่า ไปแล้วก่อนกว่า
กิริยาวิเศษณะ
มันเป็นตารางไงแต่ว่ามันไม่ได้ออกตำแหน่งวิภัตติอะไรเลย ก็เป็นปุริมะตารางกิริยาวิสนะในคันตวาคันตวาปุพพการกิริยาในทัสสามิประโยสามีสัมมันทะในสันติเกสันติเก วิสยาธาระในทัสสามิแต่ถ้าใครแปลว่าจะยืนในที่ใกล้อันนี้จะเป็นสมีปาธาระก็ได้นะในทัสสามิอิติสัพพะสรุปะในวัจนีวัจนีลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกริยาแล้วก็ ใครพูด อันนี้ใครพูด นะ โสมทัตเตนะโสมทัตเตนะฐานะปิฎกตาในวุเตแล้วเขาเรียกในตาตะอลปนะสาธุ ลิกัตถะอิติสามอาการะในวัตวาวัตวาอุภาการกิริยาในคเหตวาปนาการังอุตกมะในคเหตวาเหตวาอุภาการกิริยาใน เอ้าจะมาในจิตตะขีดได้ยังไง มันต้องอยู่ในระหว่างตัวต่อมาสิในตัวนี้นี่เหตวาอุภาการกิริยาใน คันตวาแล้วก็โสมทัตตสะ แห่ง จำมีสมันทะในไหน อะไรของพระราชาเลย
ติดกาเลครับ
ขีดกาเลนี่ในการแห่งสมทัตกุมารยืนอยู่แล้วในสำนักของพระราชาโสมทัตตสะสามีสมถะในขีดกาเลแล้วก็รัญโยสามีสมถะในสันติเกสันติเก วิสยาธาระก็ได้หรือจะมีปาธาระในติตะขีดส่วนติตะกาเล กาลตมีใน อุตสาหะปะโต พูดถึงความแล้วด้วยความอุตสาหะในการจริงๆแล้วมันเข้าใน ปะโตนี่แหละแต่เข้าพระธรรมก็ได้ในอุตสาหะปะโต ส่วนอุตสาหะปะโต วิจนะของ
ของ
ใช่ของพระมโนตัวนี้ แล้วก็ราชปุรัง สัมปาปุญญกรรมะในคันตวาคันตวา ปุพพกาลกิริยาใน ไหน ในเลขนอก นี่ในอาหะนี่เลยนะเพราะไม่มีกิริยาระหว่างตรงนี้แล้วก็ปุพพกาลกิริยาในอาหะแล้วก็มา ใครเป็นวิสนะของใครก่อน ใครเป็นวิสนะของใครก่อนสองตัวนี้ใครเป็นวิสนะของใคร รัญญาวิสนะของตุถจิตเตนะ
เดจินะ
ไม่ใช่ตุถจิตเตนะวิสนะของ รัญญารัญญาอัน
ปัญญา
นะวิจกตาใน
จาก
กตะขีดเข้าในกตะขีด ส่วนกตะปฏิสัมโมทโน วิสนะของ พระมโนตรงนี้แล้วเขาเรียกใน ตาตาอารัปนะ ตุมเหสกตาในอัฏฐะอัฏฐะอธิบทกตุวาโจจิรสัง จิรสังตัวนี้มันก็บางที่เขาก็ให้ทำานเป็นกิริยาวิเศษณะนะซึ่งการนานบมันใช้งานของกิริยาวิเศษณะ แต่บางครั้งเขาก็ทำเป็น อัจจันตสังโยคะ ก็แล้วแต่ ก็อาจจะได้สัมพันธ์ได้สองอย่างคือจิรสังก็เป็นอัจจันตสังโยคะใน ไหนเป็นผู้มาแล้วซึ่งการนานหนอย่อมเป็นก็เป็น ในอาคตาส่วนวัตตศัพท์อันนี้ก็อัศจรรย์ใจวัตตศัพท์ อัจฉริยะไม่สังวีกถะเสียใจมากเลยมาเนี่ยไม่ใช่นะวัตศัพท์อัจฉริยะแล้วก็อาคตาวิกติกตาในอัฏฐะ ต่อมาอีทังวิเศษณะของ ฐานัง ในตุปะ ในฐานังคำว่าที่นี้เป็นที่นั่งอีทางวิเศษณะของฐานังฐานังเสกตาในโหติโหติอายบทกตุวาโจ อาสนังวิกติกตาในโหติต่อมาตุมเหเสกตาในวัตถะวัตถะอายบทกตุวาโจนิสิตวาภากาลกริยาในวัตถะตังวิเศษณะของวัตถุวัตถุอวุตกรรมะในวัตถะ แล้วก็อัตโถ สิกตาในอัตถิอัตถิอายบทกตุวาโจเยนะวิเศษณะของวัตถุนาวัตถุนากรณะใน นะ จะได้อัตโถหรืออัตถิ
ที่ ใน
นะ เยนะวิเศษณะของวัตถุนาวัตถุนาจะเป็นกรณะในอัตโถหรืออัตถิในเรื่องสองอย่าง นะ
ที่ อันที่
ในอัตโถก็แปลว่าอะไรล่ะเอาความต้องการด้วยวัตถุใดมีอยู่ ความต้องการด้วยวัตถุใดมีอยู่ไม่ใช่เอาความต้องการมีอยู่ด้วยวัตถุใดฉะนั้น ตัวนี้วัตถุนากรณะในอัตโถ อิติสัพก็ตรุปะในวัจนีวัจนีลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยารัญญาอานะปิยตาในวุเตอิมาวิสนะของคาถังคาถาวุตกรรมะในอาหะ แล้วก็แปลสัมพันธ์เหมือนข้างบนเลยมหาราชะ อารปณะทเวก็ดีเตก็ดีวิเศษณะของโคนาโคนาติกตาในอัตถิอัตถิอริบทกตุวาจกมีสามีสมถะในโคนาแล้วก็มายังสิกตาในกสามะกสามะอริบทกตุวาจกเยหิวิเศษณะของโคเนหิโคเนหิกรณะในกสามะเอตาอุตกรรมะในกสามะเสสัพ ปัทะปุรณะ เทวะอาลปณะเตสุก็ดีทวีสุก็ดีวิเศษณะของโคเนสุโคเนสุนิทารณะในเอโกโคโนเอโกโคโนนิทารณยะเอโกวิเศษณะของโคโนโคโนสิกตาในมโตมโตกิตบทกตุวาจกขัตติยะอาลปณะตวังสิกตาในคันหะ คันหะอธิบทกตุวาจกทุติยังวิเศษณะของโคนังโคนังอุตกมะในคันหะอิติสาปรูปะในอิมังคาถัง คันหะนี่มองออกไหมว่าต้องขึ้นประธานวัตวัง ตอบรู้ได้ไงว่ามาลงอะไรวิภัต ลงหิ แล้วก็ลบอีทิ้ง
อีก็ลบอีวิญญาณ
แล้วคันหาไอ้หามาจากไหนเนี่ย อันนี้มาจากคหาธาตุ ไอ้หาตัวนี้มาจากคหาธาตุ เดา เอาจริงๆสิเอารู้จริงๆมาจากคหาธาตุ ไม่ถูกนะหาปัจจัย มันลบที่สุดธาตุทิ้งไปทั้งไอ้หักตัวนี้มันไม่ใช่ของขาธาตุมันเป็นของ นะหา มันของนหานี่ แต่นั้นไม่หาของขานะมันเป็นหักของนหาปัจจัยนี่ครับ ในลงเหตุลบเหตุเสียทิ้งจากนั้นเราต้องบอกว่ามันคือบรรทานว่า ตะวัง ต่อมา วัจเนขั้นเมื่อ พระลำดับ อิติว่า ตาตะแน่พ่อตวามท่านวัเทสิกล่าวแล้วกิ้ง วัตนัง ซึ่งคำอะไร ตวามท่าน วัตหิจงกล่าววนะอีกอิติดังนี้รัญญาอันพระราชาพุทเตปิแม้ตรัสแล้วคือมาทามานะ พระมโนอันว่า รามอาหากล่าวแล้วตังเอวะคาถังซึ่งคาถานั้นนั่นเดียว ราชาพระราชายตวาทรง นะ ทรงทราบแล้วอะไรทรงเรียกทรงทราบแล้ว ตีนะรามณีนะวิรัชิตวากติตะภาวัง ซึ่งความที่แห่ง คาถา คือคาถาเนี่ยคาถาเนี่ยมันหนุนมาเอง ไอ้ไม่คาถาคาถายานะไปทีหนึ่ง ส่วนเตนะตัวนี้ก็โยกพรหมเนนะขึ้นมา ทรงทราบแล้วซึ่งความที่แห่งคาถาอันพราหมณ์นั้นกล่าวแล้วพิษกล่าวแล้วพิษเอาวิรัชิตวาเป็นกิริยาวิเศษในกติตะกล่าวแล้วพิษกตวาทรงธรรมแล้วตังซึ่งการ แย้มแล้วก็วัตวากล่าวแล้วอิติว่าสมณตะ แน่สมทัต โคนา ตัวประธาน โคนาว่าโคทั้งหลายเคเหในเรือนตุมหากลางของ ท่าน ของเธอทั้งหลาย พหูมันเย
เป็น
โคนามันตัวประธานมาอยู่ไอ้โอ้มันมีอยู่แล้วนะ ตัวประธานมัน อยู่นี่แล้วอำนาจโคทั้งหลายในเรือนของเธอทั้งหลายพหูมันเย เห็นจะเป็นโค มากแล้วก็ผมภาคคือผลติ ย่อมเป็นอิติดังนี้ แล้วก็วัจเนขั้นเมื่อ คำอิติว่าตอนนี้ก็ เทวะ ข้าแต่พรหมผู้สมมติเทพอันนี้แหละที่เราต้องใส่ประธานมาโคนาอันว่า โคทั้งหลาย จุมหิทินาอันพระองค์ทั้งหลาย พระราชทานแล้วพระหูเป็นโคมาภวิสันติจักเป็นอิติดังนี้โสมทัตเตนะอันโสมทัตกุมารมุเต กราบทูลแล้วตุสิตวา ทรงยินดีแล้วโพธิสัตสะ ต่อ พระโพธิสัตว์ แล้วก็ทัตวาทรงประทานแล้ว ทรงประทานอะไร
โอนี
จะ โคเนซึ่งโคทั้งหลายโสรสะ16พระมนัสสะแก่พราหมณ์ ฉะนั้นอันนี้มันต้องแยกให้ได้นะที่จริงแล้วในหนังสือของแปลเป็นนักแปลเดือดมันแปลไม่เหมือนกัน คือความหมายคือเขาให้โค16ตัวแก่พราหมณ์แต่ว่าไอ้สองอย่างเนี่ย เขาให้กับพระโพธิสัตว์ แต่เวลาแปลคือ พระราชทานแล้ว ซึ่งโคทั้งหลาย16แก่พราหมณ์แล้วก็ อลังกาละพันธกังซึ่งพันดะคือเครื่องประดับด้วยหลังจากจะมีแค่จักสองจักนะไม่ใช่จักสามจัก ซึ่งพันดะคือเครื่องประดับด้วย นิวาสนะคามังจะซึ่งบ้านเป็นที่อาศัย อยู่ด้วย กัตวาอันนี้ กระทำ พระมหายังให้เป็นของอันพรหมพึงให้ ก็คือให้เป็นของอันพรหมพึงให้คือพรหมทานคือเป็นสินบนสินจ้างอะไรเนี่ยแหละกระทำให้เป็นของอันพรหมพึงให้ แล้วอาสักตัวนี้ไม่ได้โยกพระมนัสสะเข้ามานะอันนี้โยก โพธิ โพธิไม่ใช่โยกพระมนัสสะนะพระมาได้แค่6โพเท่านั้นเอง นี่แก่พระโพธิสัตว์นั้น แล้วก็โอโยเชสิสมไปแล้วพำนังซึ่งพราหมณ์มันเตนะยเสนะด้วยยศใหญ่ อิติดังนี้อิติที่อาหาริอติตังตัวนี้เป็นตัว ตรงนี้ เป็นตัวเปิดมานะตรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอารมณ์ไปแล้วเนี่ยอิติสาจะเป็นอาการในอาหารินี่ จากนั้นนาสัมพันธ์ตัวนี้ ตัวนี้เราวันนี้เราจบแค่นี้แล้วกัน
เกียร์สองพันเกียร์สองพัน
อันนี้ก็สัมพันธ์เอารัญญาไปก่อนก็ได้รัญญาเป็นอนับิตาใน กุเตแล้วเข้าเลขในตาตาลัปนะ ตวังทิกตาในวัฏเทสีวัฏเทสีอานิบทกตุวาโจกิ้งวิเศษณะของวัจนังวัจนังอุตกรรมะในวัฏเทสีแล้วก็ตวังทิกตาในวัฏเทหิวัฏเทหิอานิบทกตุวาโจปุณสะ กิริยาวิเศษณะในวัฏเทหิอิติสัพสรุปะในวัจเนวัจเนลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยาปีสัพอเปกถะเท่ากับวุเตตัวนัมิตาเราทำไปก่อนอันดับแรกกินแล้วไม่ต้องกลับมาทำไมนะต่อมา พระมโนเสกตาในอาหะอาหะไอบทกตุวาโยเอวะสัพอวะภาระเท่ากับตังอวิสนะของคาถังคาถังวุตกรรมะในอาหะ ก็ราชาสิกตาใน อุยโยเชสิข้างล่างนี่อุยโยเชสิอธิบทกตุวาจกเตนะวิเสนะของพรามเนนะพรามเนนะอะนะวิตกตาใน กะทิตะขีดนี่เข้าตรงนี้นะกะทิตะขีดเข้าในเกียร์ที่มีรูปเป็นกรรมวจก แล้วก็วิรัชิตวา
กิริยา วิเศษณะ
กิริยาวิเศษณะในไหน ในกติตากิจซึ่งความที่เห็นคาถาอันพราหมณ์นั้นกล่าวแล้วผิดมันออกทีหลังมันขยายตัวนี้แต่ไม่ออกคำมาแล้วนะวิรัชิตวาปพะไม่ใช่กิริยาวิเศษณะในกติตาขีดส่วนกติตาภวัง อวุตกรรมะในยตวายตวาปุพพกาลกิริยาในกตวาสิตังอวุตกรรมะในกตวากตวาปุพพกาลกิริยาใน กตวาตรงนี้ สมทัตตะอารัปนะ ประธานอยู่นี่โคนาวิกตาในโหนติโหนติไอบทกตุวาจกตุมหางกลาง สามีสัมพันธะในเคเหเคเห วิสยาธาระใน ไหนไหนอะไรไปหาในเรือน โคฉะนั้นเคเหวิสยาธาระใน โคนาพหู เป็นโคมา วิกติกตาในโหนติมันเยสับ สังเสถะ ท่องมาแล้วอย่างใช่ไหมเนี่ยสังสะ ยะถะมันเยสับสังเสถะไม่ต้องเข้าก็ได้เราหลังเห็นเฉลยแล้วไม่ค่อยเข้าเมื่อก่อนเข้า เมื่อก่อนจะเข้ากับตัวที่มันแปลพร้อมกัน มันเยสับสังเสถะ ดีสับอาการในวัตวาวัตวาปุพพากาลกิริยาใน ตุสิตวาตัวนี้มาเข้าอีกในอีกเทวะอารัปนะ โคนาวิกตาในพระวิสันติพระวิสันติไอบทกตุวาจกตุมหีหิอนะวิกตาในอินนาอินนาวิสนะของโคนา พหูวิกติกตาในพระวิสันติอิสัพตุปะในวัจนีวัจนีลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยาใครพูด สมทัตเตนะอนะวิกตาในวุเต โพธิสตสะสัมปทานะในตุสิตวาตุสิตวาอุภากาลกิริยาใน ทัตวาตัวนี้แล้วก็ พระมนัสสะแก่ สัมปทานะใน ทัตวาตัวนี้แล้วก็โสระสะวิสนะของโคเน โคเน อวุตกมะในทัตวาตัวนี้ แล้วก็จะสองศัพท์ปัทะสมุทเจถะเท่ากับอลังการะพันตกังและนิวาสนะคามังอลังการะพันตกังก็ดีนิวาสนะคามังก็ดีอวุตกมะในทัตวา อัสสะวิสนะของโพธิสัตตะโพธิสัตตะสัมปทานะในทัตวาตัวนี้ส่วนตัวนี้พระมัทยยังให้เป็นวิกติกมะในกัตวากัตวา ไม่ใช่ดิให้แล้วซึ่งแต่ว่ากตวากระทำให้เฉยออกคำแปลว่ากระทำไม่ออกคำแปลว่าแล้วแต่แปลหลังตวาปัจจัยข้างหลัง กิริยาวิเศษณะในทัตวาทัตวาภาการกริยาในอุโยเชสีมันเตนะวิเศษณะของยะเสนะยะเสนะกรณะในอุโยเชสีปรมณังอุตกรรมะในอุโยเชสีอิติสัพพะอาการะในอาหริที่อยู่ตรงหน้าหนึ่งหน้านู้น โอเค เอาเท่านี้ก่อนจะทำปัญหา